ก็ จะมาประกอบพัดลมโบราณนะคะ ลูกค้าเอามาซ่อมนานละอันนี้ช่างใหญ่เพิ่งจะมีเวลาเนาะเนี่ยค่ะพัดลมโบราณมันเป็นแบบนี้เนาะ มอเตอร์มันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ดูสภาพนะลูกค้าเขาอยากได้เนี่ยค่ะมันก็ถอดไม่ออกหรอก นี่ ทำลำบากยากเย็นเนาะแต่ช่างใหญ่ก็จะทำให้ลูกค้าให้มันหมุนให้ได้นะคะลูกค้าเขาก็จะไปทำสีเอาเองนะคะลูกค้าเขาอยากได้มาก เนื้อสกปรกมากเลยดูดิ เนี่ยลูกค้าเขาอยากได้เนาะเนี่ยเป็นคุณค่าทาง จิตใจหรือเปล่าไม่รู้ดู ช่างใหญ่ทำความสะอาดให้อยู่เนาะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ไม่มีบูทเปลี่ยนนะคะเนี่ยก็ขัดๆล้างๆถูๆ ดูแกนมัน เนี่ยค่ะ แกนมันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยดีนะแกนมันยัง ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวทำความสะอาดเอาเนาะ
ยี่ห้อเนชั่นแนล
ยี่ห้อเนชั่นแนล ลูกค้าช่างใหญ่บอก ดูเก่ามากเลยนะคะนี่เก่าจริงๆลูกค้าเขาอยากได้เนาะเขาก็เอามาช่างใหญ่ก็หยอดน้ำมัน เอาบูทมันไม่มีเปลี่ยนหรอกค่ะ มันเป็นสมัยโบราณโบราณนะเนชั่นแนลสมัยโบราณแล้วนะจ๊ะ นี่อันนี้ข้างนี้ผ้าสักหลาดเน่า ช่างใหญ่ก็เอาเปลี่ยนใหม่ แต่ข้างนี้มันดีอยู่นะจ๊ะข้างนี้มันดีอยู่เนี่ยเห็นไหม มันเก่าจริงๆคุณค่าทางจิตใจลูกค้าเนาะ ก็ลูกค้าทำ ลูกค้าอยากได้นะจ๊ะ เนี่ยช่างใหญ่ก็เล็งก่อนนะคะ เล็งซ้ายเล็งขวาก่อน เล็งแบบนี้ก่อนนะจ๊ะ
ก่อนมันออกหน้าเราทำให้ออกหลัง
ปกติมันออกหน้าช่างใหญ่ก็มาทำให้มันออกหลังรอบนี้
ได้ต่อสายง่ายๆ
นี่ต่อสายง่ายๆช่างใหญ่ว่า ตอก ค่อยๆตอกมันลงไปนะจ๊ะ ไม่ต้องตอกมันแรงนะ
ตึง
อันนี้ก็โชคดีนะคะแกนไม่สึกนะคะแกนก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา บูทก็พอจะหาได้อยู่แต่แกนนะหาไม่ได้จ้ะ แกนไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาอ่ะ เอาออกก่อน ตอกใหม่ อย่าตอกมือกันนะ
มัน เบียดตรงนี้
อันนี้มัน สูงเกินไปตอกออกก่อนนะคะ ตอกออกก่อน เดี๋ยวประกอบเสร็จจะมา ทดลองให้ดูนะคะ ทุกคน